สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมพามาดูรถเตรียมส่งมอบ 2 คันนะครับผมเป็นแบบแคป 1 คัน แล้วก็เป็น 4 ประตู อีก 1 คันนะครับ 2 คันนี้คุณลูกค้าจากจังหวัดชลบุรีนะครับ เตรียมตัวมารับรถในวันพรุ่งนี้แต่เช้าเลยนะครับ8โมงเช้านะครับ แซมก็เลยมาถ่ายให้รับชมให้ดูก่อนนะครับ ว่าปรับสภาพมาแล้วเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยวแซมมาอัปเดตรถที่จะเข้านิดนึงนะครับ มี 3 รุ่นนะครับ ที่แซมบอกตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ก็คือมีรุ่นนี้ ตัวนี้นะ ตัวนี้เลยปี 2016 แคปตัว 2.4J นะ ที่แซมเห็นตอนนี้ รถที่จะเข้านะครับ ไมล์หลักหมื่นนะครับ ไมล์20,000 30,000กำลังจะเข้ามาแล้วนะครับ ราคา 249,000 บาทนะ ส่วนคันนี้ที่แซมเห็นนะ เป็น 4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี 2016 เช่นกันนะครับ เลขไมล์อยู่ 8-9 หมื่นนะครับ ราคา 279,000 บาทนะครับผม ใครสนใจ 4 ประตูตัวเตี้ย โทรมาเลยนะครับ แอดไลน์แซมได้เลยที่เบอร์ 0863543692 นะ เดี๋ยวแซมรีบหารถให้นะครับผม เพราะบอกเลยว่าราคานี้ราคาร้อนๆเลยหวดได้หวดเลยจองได้จองเลยนะ นี่นะ เดี๋ยวพามาดูอีกครั้งหนึ่งนะ ปรับสภาพเป็นไง นี่คันนี้ปี 16 ทั้งคู่รถจากหน่วยงานเดียวกันนะ อันนี้คือจาก ปรับสภาพแล้วนะ เดี๋ยวพาไปดูก่อนปรับสภาพ แซมเพิ่งจองมา เมื่อช่วงบ่าย นี่ก่อนปรับสภาพ มันก็จะเรียวๆแบบนี้จองมาแล้วเช่นกันนะครับ เมื่อเช้า อันนี้ไม่ใช่ของแซมนะนู่นคันนี้ของแซมดู นี่ อันนี้คือ before นะครับ หรือว่าก่อนปรับสภาพจะเป็นแบบนี้ นี่ ก็จะมีร่องรอยเนี่ย ตามการใช้งานนะครับ สติกเกอร์ เดี๋ยวลอกออกให้นะ อันนี้คือก่อนนะครับผม ปรับสภาพมาแล้วรับรองว่าปิ๊งนะครับ นี่เดี๋ยวจัดการให้ลอกให้หมดเลยนะครับผม ที่แซมปรับสภาพนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ก็คือว่าไม่มีการแกะตัวถังนะทำสีไม่ได้แกะตัวถังนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า รถจะมีตำหนิแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงรถไม่มีตำหนิแน่นอนนะ มาเดี๋ยวไปดูรถ ที่จะส่งมอบ 2 คันในวันพรุ่งนี้นะ ช่วงนี้แซมไม่ได้อัปเดต โกดังบางนาเลย เนื่องจากว่ารถยังไม่มีเข้ามาเติมนะ จะมีเข้ามาเติม 3 รุ่นที่แซมบอก นะครับผม คันนี้เข้าอยู่น่าจะอยู่ประมาณ20คันนะแคปแบบเนี้ยเข้ามาอยู่ประมาณ20คันไม่น้อยๆทุกคันเลย แต่ถ้า4ประตูตัวเนี้ยเข้ามาอยู่ประมาณ 5-6 คันเอง นะครับที่ไม่อยู่ทุก 8-9 หมื่น ราคาใกล้เคียงกันมากตัวนี้279ตัวนี้249นะปีเดียวกันล็อตเดียวกันนะมันมาดู แคปก่อนนี่ นะ ในส่วนของสติกเกอร์ตรงมุมซ้ายขวาตรงนี้ลูกค้าท่านนี้ไม่ให้แซมเอาออกนะครับไม่ใช่ว่าแซมลืมนะไม่ให้เอาออกนะเป็นสติกเกอร์สะท้อนแสงนะ ดู สวยไหมนี่ เนี่ยสวยมากนะครับผมห้องเครื่องกริปมากนะครับ ดูฝาเฝอสะอาดปิ๊งเลยนะ เนี่ย สวยจัดดู เนี่ยสวยจัดเลยนะ นี่นะครับผม ไฟเฟยเช็คให้หมดไม่ต้องกังวลนะครับผม ปิดก่อน มา นี่นะ ดำวาวเลยนะฉ่ำๆนะ ไม่ต้องห่วงครับภาษี recheck แล้วนี่นะ Smart Cab นะ ดู สวยมากนะครับนี่ แอร์แบ็กคู่นะแอร์แบ็กคู่ปี 16 2 คันนี้เป็นเกียร์ เดินหน้า6 speed นะเกียร์ธรรมดาเดินหน้า6 speed ไอ้5 speed โทษทีครับ5 speed นะ แล้วซันจะบอก ปี 16 แบบนี้ มีตัดหมอกหลังด้วยนะดูนี่คือตัดหมอกหลังนะ อันนี้คือตัดหมอกหลังนะครับผม2คันนี้ไม่มีแม็ก liner นะไม่มีแม็ก liner ทั้งคู่นะเดี๋ยวพาไปดู4ประตูไม่มีเช่นกันนะ นี่ แถมยังได้ระบบปรับสูงต่ำของไฟหน้าจากภายในด้วยดูเผื่อขนของขนคนขน วัสดุต่างๆนะนี่ดูเดี๋ยวปรับให้ดู ตรงไอ้ ปั๊มลมตรงสีน้ำเงินเนาะเดี๋ยวปรับให้ดู เห็นไหมเนี่ยต่ำลงแล้วนี่ฮะต่ำลงแล้ว เดี๋ยวแซมปรับขึ้นให้ดูนะ นี่เป็นไง เก๋มากนะนี่เท่ๆเลยนะ มาหนึ่งคันละ มาดู4ประตูบ้างตัวเตี้ยนี่ สวยเลยนี่ครับเลี่ยมมากนะ ลูกค้า รายเดียวกันนะครับซื้อสดทั้ง2คันเลยนะครับขอบพระคุณมากๆครับผม ดูสวยไหมเนี่ยดู สวยเลยดูห้องเครื่องสะอาดมากนี่ สวยสวยเลย นะครับ นี่นะครับ สวยกริปบอกเลยว่าสวยๆนะครับผมนี่นะ สวยฝาเดิมนะครับผม แซมก็เลือกให้ลูกค้าทั้ง 2 คันเลยนะครับผมนะพรุ่งนี้เราเจอกันนะครับผม ดู นี่ ถ้าเป็นตัว 4 ประตูเนี่ยจะเป็นกระจังหน้าเงินนะแต่ถ้าเป็นตัวนี้จะเป็นกันชนหน้าดำนะครับผม4 ประตูจะเป็นตัว ได้ตัว กระทะแบบมีฝาครอบนะครับผมนี่ดู ดูก่อนนี่คันนี้ไมล์130,000นะครับนะ อันนี้เกียร์ออโต้ไม่ใช่เป็นกุญแจรีโมทนะครับอันนี้กุญแจรีโมทนะ แล้วก็อย่างที่แซมบอกได้ระบบปรับสูงต่ำของ ไฟด้วยนะครับผมนี่นะดูภายในเลี่ยมมากนะครับ นี่แล้วก็ได้ตัว ตัดหมอกหลังเช่นกันนะอันนี้คือตัดหมอกหลังเช่นกันนะเห็นไหม แล้วก็ไม่มีตัว แม็กไลเนอร์อีกเช่นกันนะครับผม นี่นะ สวยมากนะครับ ภาษี recheck ให้เรียบร้อยเช่นกันไม่ขาดนะ ขอบพระคุณลูกค้าอีกครั้งนะครับพรุ่งนี้เจอกันนะครับผมเน้นย้ำอีกครั้งนะครับ มีเข้ามานะครับ3รุ่น4ประตูตัวเตี้ยแบบนี้นะปี 2016 กำลังจะเข้ามาแล้ววัน2วันนี้เข้ามาแล้วแน่นอนนะครับเลขไมล์80,000 ถึง 90,000 นะ ใครหา4ประตูตัวเตี้ยราคาจับต้องได้โทรมาเลยนะ เดี๋ยวหารถสวยๆให้เลยไมล์น้อยๆนะ เข้ามาไม่ถึง10คันแน่นอนส่วนคันนี้เข้ามาอยู่ 20-30 คันนะ Smart Cab ปี 2016 นะครับ นี่คือเก็บงานแล้วนะเลขไมล์หลักหมื่นนะครับราคา 249,000 บาทนะ เป็นรถหน่วยงานเดียวกันนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ประมาณนี้นะใครสนใจโทรมาเลย 086 354 3692 นะครับผมเหมือนเดิมครับออกรถกับแซมรับรองว่าสวยปิ๊งทุกคันแน่นอนนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับ